สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 98 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆ FC นะคะที่เข้ามาชมนะคะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ พี่เหมือนเดิมนะคะ Line ID นะคะ bbiw999 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะ มีเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะคะ สำหรับพี่ๆ FC สนใจนะคะเช่าหาบูชาพระนะคะ ทักหรือโทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ ขอคนพร้อมรับนะคะ พี่ขอคนพร้อมรับนะคะ วันนี้นะคะองค์แรกเลยเนาะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะพิมพ์นี้นะคะนี่ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ สภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ พี่นี่เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะพี่นะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ พิมพ์นี้สภาพสวยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะพี่ สนใจองค์ไหนก็โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ พี่กดลิงก์ตามที่อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะคะ จะมีลิงก์เพิ่มเพื่อนอยู่นะคะ สำหรับองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับนะคะ วัดอนงนะพี่นะ เป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ สภาพใช้เนาะ เป็นสภาพใช้นะคะ องค์นี้นี่ องค์นี้เป็นสภาพใช้นะคะ มีรอยจานรอยยันทางด้านหลังชัดเจนเลยนะพี่นะนี่สภาพใช้เก่าๆนะคะ สนใจองค์ไหนก็เช่าหาบูชากันได้นะคะ พี่ราคาแบ่งปันนะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะเป็นรูปหล่อนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเนื้ออาปาก้านะพี่ เป็นนี้อันนี้เป็นเนื้ออาปาก้าเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่คราบเขียวคราบ เห็นแบบชัดเจนเลยนะพี่นะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเนื้ออาปาก้านะคะพี่เนื้อเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ใต้ก้นนะคะ พี่ใต้ก้นมีรอยจานนะคะ ใต้ก้นมีรอยจานชัดเจนเลยนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะ อันนี้เป็นเนื้ออาปาก้านะคะพี่ เป็นเนื้ออาปาก้านะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ พี่สภาพสวยนะคะ พี่องค์นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพิเศษนะคะ ปี 17นะคะ สภาพเหรียญสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะ ใบหน้าใบตานะคะ นี่ต่อโค้ดชัดเจนนะคะพี่ หน้าอกต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณปี 17นะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพสวยนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยเลย ปี 17แบบนี้เลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีนะพี่นะ สภาพสวยนะคะ สมเด็จเก่านะคะ พี่อันนี้เป็นสมเด็จเก่าวัดระฆังนะคะ สมเด็จเก่าวัดระฆังนะพี่นะ ชัดเจนเลยนะพี่นะนี่สวยสมบูรณ์นะคะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นพระปางซ่อนหานะคะ หลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะนี่ลงทองมาทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ มีรอยจานทางด้านหลังชัดเจนนะพี่ เป็นพระปางซ่อนหานะคะ หลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ ลงชาติลงทองมานะพี่ลงชาติลงทองมานะคะ ทางด้านหลังมีรอยจานชัดเจนนะคะ พี่นี่รอยจานชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ปางซ่อนหาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ สนใจก็เช่าหาบูชากันได้นะพี่นะ ราคาแบ่งปันนะคะ มีเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นหล่อ อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณดอกพิกุลนะคะ พี่หลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ ทางด้านหลังนะคะ พี่มีรอยจานนะคะ นี่ เป็นหล่อเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะคะ พี่ดอกพิกุลนะคะ นี่แต่งเติมเสริมสีมาสวยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อดอกพิกุลนะคะ หลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ สนใจก็เช่าหาบูชากันได้นะคะ พี่ขอคนพร้อมรับนะคะ ขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะ นี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ หลังยันนะคะ พี่มีรอยจานนะคะ ชัดเจนนะคะ นี่ สภาพสวยสมบูรณ์คมชัดแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ นี่มีรอยจานชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่นะ มีรอยจานชัดเจนเลยนะคะพี่ด้านหลังมี เป็นยันนะคะพี่เส้นสายลายยันนะคะคมชัดลึกเลยนะคะพี่ เส้นสายลายยันนะคะคมชัดลึกนะคะเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะสภาพสวยนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่เป็นรูปหล่อนะคะอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อเงินนะคะนี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะคะพี่เป็นหล่อโบราณเก่าๆนะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่พิมพ์นี้นะคะสภาพสวยเลย สภาพสวยสมบูรณ์นะคะเนื้อเดิมๆแบบนี้เลยเก่าๆนะคะนี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นหล่อโบราณนะคะองค์ต่อไปนะพี่เป็นอันนี้เป็นพระรอดนะคะเป็นพระรอดกุมหาวันนะคะ เป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่นะนี่เนื้อดินหนึบหนับมันๆจัดๆแบบนี้นะคะ พระรอดกุมหาวันนะคะนี่สภาพเก่าๆนะคะนี่ เนื้อดินหนึบหนับมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เนื้อดินนะคะสภาพเนื้อดินนะคะนี่ เนื้อดินมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะพระรอดกุมหาวันนะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะทางด้านหลังมีรอยจานนะพี่นี่มีรอยจานนะคะทางด้านหลัง เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะคะ สภาพใช้เนาะพี่เนาะสภาพใช้งานนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะพี่นี่หากุเอาเองแล้วกันเนาะคะ มีรอยจางทางด้านหลังนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่อันนี้เป็นจอบเล็กนะคะ เป็นจอบเล็กนะคะสภาพสวยเลยพี่นี่จอบเล็ก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ สภาพสวยนะคะเหรียญนี้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็นปู่ทวดนะคะ เป็นพระ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็นเนื้อว่านแห้งๆนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแห้งๆนะพี่นะนี่สภาพสวยเลยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ เป็นเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ เนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สนใจยังไงก็ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะพี่ขอคนพร้อมรับนะคะราคาแบ่งปันนะคะ ขอคนพร้อมรับนะคะทางเรานะคะส่งของให้ไวมากนะคะพี่ส่งของให้ไวมากนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะนี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ มีเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะพี่นะขอคนพร้อมรับนะคะปลายทางบวก50 บาทนะคะ เป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะพี่ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์เลย นี่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะอยู่ใน เลี่ยมพลาสติกอย่างดีนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นพระท่ากระดานนะคะพี่ท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะคะ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่ดูเนื้อนะคะนี่ เนื้อชินสนิมแดงนะคะชัดเจนเลยนะพี่นะ เนื้อชินสนิมแดงแบบนี้เลยนะคะ ท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะคะ เนื้อชินสนิมแดงนะพี่นะนี่ ด้านหลังนะคะพี่ทางด้านหลังนะคะ ฝากพี่ๆ FC นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะเป็นพระปิดตานะคะอันนี้เป็นพระปิดตาหลังยันนะคะด้านหลังมีรอยยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีรอยยันแบบนี้เลยนะคะนี่ปิดตานะคะลงทองมานะคะพี่สภาพเก่าๆนะคะนี่คราบกุคราบเก่าคราบฝุ่นนี่ ชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่นะปิดตานะคะด้านหลังมีรอยยันแบบนี้นะพี่ ด้านหลังมีรอยยันแบบนี้นะคะ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ขอคนพร้อมรับนะคะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะอันนี้พิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่นะ เป็นพิมพ์กลางนะคะพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะพิมพ์กลางนะคะนี่ เนื้อเก่าๆเดิมๆนะพี่นะเนื้อเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย หลวงปู่ทวดนะคะพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะพี่เป็นพิมพ์กลางนะคะ สภาพเดิมๆนะพี่นะองค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นสมเด็จเหมือนกันสมเด็จเก่านะคะอันนี้ เนื้อจะออกเน่าๆหน่อยเนาะ มวลสาร แบบชัดเจนเลยนะพี่นะนี่ สภาพสมบูรณ์นะพี่นะ เห็นมวลสารชัดเจนนะคะพี่มวลสารชัดเจนเลย ทางด้านหลังนะคะทางด้านหลัง สวยสมบูรณ์นะพี่นะนี่สวยสมบูรณ์เลยนะคะมวลสารชัดเจนนะคะพี่ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะเป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะพี่นะนี่เหรียญสภาพสวยนะคะ ปี2469นะพี่เป็นปี2469นะคะ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะพี่นะสภาพใช้นะคะ องค์ต่อไปกันเลยเนาะพี่อันนี้สมเด็จ สมเด็จองค์นี้สวย ขาวนวลเนียนแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ สมเด็จสภาพใช้นะพี่นะนี่ เป็นสมเด็จเก่าๆนะคะพี่องค์ออกจะหนาๆนิดนึงเนาะ เห็นมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่นะเห็นมวลสารชัดเจนเลยนะพี่ สภาพนี่ ใช้งานเลยนะคะพี่สภาพใช้งาน องค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็น เหรียญหล่อโบราณนะคะนี่เป็นเหรียญหล่อโบราณพระปิดตาเนาะ เป็นเหรียญหล่อปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่มีด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะเป็นเหรียญหล่อปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ สภาพเก่าๆนะคะพี่นี่ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยนะคะพี่ ใครรู้ที่นะคะช่วยปิดให้หน่อยนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่อันนี้เป็นนาคปกลพบุรีนะคะเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ นาคปกเนื้อชินสนิมแดงนะคะนี่สนิมแดงชัดเจนเลยนะพี่นะ เป็นพระนาคปกนะคะเนื้อชินสนิมแดงนะพี่นะ ใครสนใจยังไงก็ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ขอคนพร้อมรับนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะหล่อโบราณนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เป็นหล่อโบราณเก่าๆนะคะ หลวงพ่อกวยนะพี่นะวัดโคสิตารามนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ องค์ต่อไปแล้วกันพี่อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อปานนะคะวัดบางเฮียนะคะพี่ปี2483เนาะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะ เหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะปี2483นะพี่ เป็นเหรียญรูปไข่นะคะ เป็นเหรียญรูปไข่นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นเหรียญแป้ลงสีนะคะ เหรียญแป้ลงสีรุ่นแรกนะคะปี19นะพี่ สภาพเหรียญนี่สวยสมบูรณ์คมชัดนะคะนี่ ต่อโค้ดหน้าอกชัดเจนนะคะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะพี่เป็นเหรียญสภาพใช้ เหรียญสวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ เหรียญแปะลงสีนะคะปี19นะคะพี่ปี19นะคะ เหรียญสวยสมบูรณ์คมชัดนะพี่นะนี่สภาพใบหน้าใบตาสมบูรณ์นะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็นพระผงนะคะพุทโธน้อยนะคะ เป็นพระผงนะพี่นะนี่พระผงพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ เป็นพระผงนะพี่นะนี่ มี รงทองมาทางด้านหน้าแบบนี้เลยนะพี่นะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่ เป็นพระผงพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสอย่างดีนะคะพี่นี่อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสอย่างดีเลยสภาพสวยนะคะ องค์ต่อไปนะพี่เนาะเป็นเหรียญหล่อโบราณอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณ วัด เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะสภาพเก่านะพี่นะสภาพเก่าสวยเลย สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมขอบข้างนะคะ อยู่ในเลี่ยมขอบข้างเก่าๆนะพี่นะนี่ เหรียญหล่อโบราณหลวง พ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักหรือโทรเข้ามา สอบถามหรือชมรูปเพิ่มเติม กันได้ทางไลน์นะคะพี่เพื่อความชัดเจนและตรงไปตรงมานะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะหลังทิมนะคะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ เป็นเหรียญสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะพี่เป็นเหรียญเสมานะคะหลวงปู่ทวดนะคะหลังทิมนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่สภาพสวยเลยนี่ใบหน้าใบตานะคะจมูกปากชัดเจนนะพี่นะ ใบหน้าใบตาจมูกปากชัดเจนเลยนะคะหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะพี่นะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็น เหรียญปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะพี่เนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมนะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีนะพี่ เป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะเนื้อทองแดงนะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะด้านหลังนะพี่นะนี่ด้านหลัง อยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลย องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบรุ่นแรกนะคะพี่วัดชนแดนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่นี่เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะนี่ขอบข้างหนาๆแบบนี้เลย ขอบข้างหนาๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจยังไงก็ทักหรือโทร เข้ามาสอบถามนะคะขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ขอคนพร้อมรับนะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะเป็นเหรียญอันนี้ก็เป็นเหรียญเหมือนกันเป็นเหรียญหลวงพ่อ พรนะคะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะคะ สภาพใช้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะคะวัดดอนเมืองนะพี่นะนี่เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะคะ ด้านหลังนะพี่นะนี่ด้านหลังนะคะเป็นเหรียญสภาพใช้นะคะพี่ใช้งานมานะคะออกจะช้ำๆแบบนี้เลยนะคะ พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะพี่พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะไม่ตรงปกไม่จกตานะคะพี่ สนใจองค์ไหนก็ทักหรือโทรเข้ามานะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาสายใต้นะคะ เป็นพระปิดตาสายใต้นะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนี่คราบกุคราบดินติดตามซอกนะคะ ชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อออกจะออกแดงๆม่วงๆนะพี่ เป็นพระปิดตาสายใต้นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลย ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ขอคนพร้อมรับนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมนะพี่ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะช้ำๆแบบนี้นะพี่นะนี่ เป็นเหรียญสภาพใช้งานนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมนะคะ สภาพใช้นะพี่ ช้ำๆแบบนี้นะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อโตนะคะ วัดพนัญเชิงนะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะพี่นะนี่ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ สนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามา ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่นะ โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะ ไลน์ ID นะคะ พี่กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ จะมีลิงก์ให้กดนะคะ เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะคะ พี่ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ขอคนพร้อมรับนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ